สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋า พาตำมันเมี่ยงปลาแดกตอนจ้ะ พริกกระเทียม อันนี้ตะไคร้เด้อจ้ะ ตะไคร้แล้วก็บักเขือเคือน เอาไว้ถ้าใส่ทีหลัง แล้วก็จะมี อันนี้บักมี่น้อย บักเฟือง บักยมจ้ะ แล้วก็ปลาแดกตอนจ้ะ โขลกตะไคร้มันละเอียดก่อนพี่น้องจ้ะ โขลกไปเรื่อยๆ เครื่องมันเข้ากันก่อน ตะไคร้แหลกได้ที่พี่น้องจ้ะ ใส่หมี่น้อย หรือว่าหำบักมี่ ใส่ลงไปก่อนจ้ะ โขลกทุกอย่างให้ได้ที่รวมกัน เอาที่ว่าของมันตำยากแหลกยากก่อน ตะไคร้บักมี่ละเอียดแล้วพี่น้องจ้ะ มะยม บักเฟือง สวดเข้าไป เราก็จะได้ปรุง แม่ค้าขายตำเมี่ยงยายหนิงมื้อนี้มาเด้อ มาเด้อ พี่น้องจ๊ะ หน้าตาเป็นแบบนี้ เขือเหลือง เขือคืน ปลาแดกตอนจ้ะ สวดเข้าไปเลย มักเผ็ดใส่เผ็ด กินเผ็ดบ่ได้ก็ใส่หน่อย ปรุงจ้ะพี่น้อง น้ำตาลนิดหน่อย ผงนัว น้ำปลา วัตถุดิบไม่มีอะไรมากมาย ข้าวใส่หลายเพราะว่าใส่ปลาแดกตอน มันจะเค็ม เอาให้มันพอดี ชิมก่อนจ้ะพี่น้อง ชิมก่อน ชิมก่อน เปรี้ยวฝาดแซ่บ นัวน้ำปลาร้า ตักให้เบิ่งจ้ะพี่น้องจ้ะ เดี๋ยวยายหนิงพาไปกินจ้า สวัสดีค่ะ แล้วแล้วพี่น้องจ๋า ตำเมี่ยงยายหนิง ห่อได้บัดนี้ คุยหรือซ้อนสดดีเนาะ นัวแซ่บ มีบักยมบักเฟียง ปลาแดกตอน บักมี่น้อยพี่น้อง เอาใบชะพลูห่อ แซ่บ บักเฟียง น้ำลายแตกว่ะพี่น้อง มะยม พี่ ไปน้ำลายแตกมาเด้อ หอมปลาแดก พริกไหม ไม่ธรรมดา เคี่ยวหาตอนปลาแดกเลยพี่น้อง พริกตอนปลาแดก เผ็ดดีแท้ คุยเข้าไป เมี่ยงช้างนี่แฮ่งจังกว่านี้ จักหน่อยน้ำยาม ฮอดยามดำนา เมี่ยงบักโก ฉีกปลาแดกตอน ใส่พริก ปาดบักโกใส่ ห่อใบบักกอ ห่อนะ อำลำ มีแนวห่อพี่น้อง มันต้องกินซุมกันหลายคน แต่ยายหนิงคิดยาก กินคนเดียวก็ได้ แซ่บคือเก่า หอม ตอนปลาแดกเด้นะ เดี๋ยวให้เกลือ มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง แซ่บอีหลี อยู่ไกล อยู่ไกล พอดีมันมีต้นบักมี่ บักเฟืองกับเพื่อนเก็บมา บักยมก็ขอบคุณพี่ดม เพิ่นเอามาให้ลูกค้า แกมยาดองพี่น้องจ้ะ ไม่ได้ตำใส่กัน แซ่บอันเนี้ย จักคำก่อน ไม่หมดไปต่อกันที่ร้าน พี่น้องจ้า ขอบคุณสู่หม่องสู่บ่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้อง เผ็ดคัก หากินน้ำมานี่ยายหนิง พ้อกันคลิปใหม่จ้า